ครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึง บริเวณพื้นที่ตลาดเย็นของอำเภอสังขบุรี ก็จะมีอาหารการกินมากเลยทีเดียว ก็จะมี คนในพื้นที่ตลอดนักท่องเที่ยวตอนนี้ เริ่มทยอยมาอย่างเนืองแน่น พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกอำเภอสังขบุรีก็จะมี เสื้อผ้าอาภรณ์ตลอดของเบ็ดเตล็ด นี่
พารา35 บาท
เหรอ ต่อขึ้นได้ไหม ไหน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 คนไหนวาด ไหนหนูวาดไหน ไหนคุณหนูวาด หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร ดังดังๆฮะ ดังดังๆฮะ น้ำหวาน อ๋อชื่อน้ำหวานอายุเท่าไหร่แล้ว 9อ๋อ9 ขวบอ๋อตัวนี้หนูวาดใช่ไหม เดี๋ยวนะช่วยหนูจะมาหาตัวไหนภาพที่หนูชอบมา เออ วาด มาเลยจับ เออไหนภาพสวยนี่ครับคือผลงานเด็กๆผมตอนนี้ผมอยู่ที่สังขบุรีก็เห็นภาพที่น้องๆหนูๆเขาวาดตัวนี้ช่วยหนูเขา ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว เออ ผมสู้ชีวิตแต่ผมชอบคนแบบเนี้ยเด็กๆชอบผม ตอนนี้เป็นเวลา5:40ก็จะเห็นผู้คนอาสัญจรไปมาบริเวณพื้นที่ด้านนอกของตลาด ตอนนี้ก็มีการจราจรติดขัดพอสมควร ทางช่อง Channel ก็จะได้เดินทางกลับเช่นกัน ทางช่อง Channel ชีวิตจริงออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชม ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ